สวัสดีครับนี่ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับอ่า ฝนตกบ่อยๆเลยนะครับทุกวันครับ อยู่ที่บ้านกกอกฝนตกครับฝนตก ครับวันนี้ก็วัน ที่สิบสี่กรกฎาคมแล้วนะครับ นี่ก็ฝนก็ตก อยู่บ่อยๆนะครับนี่ก็ดีแล้วนะครับถ้าฝนตกก็เพราะว่า เอ่อ ทุกคนนะครับทำนากันอยู่นะครับ ครับนี่ก็หน้าบ้านของลุงหว่างนะครับนี่ก็ดูท้องฟ้ากันก่อนนะครับ ดูท้องฟ้าครับดูท้องฟ้ากันก่อนนะครับ เพราะว่ามืดครึ้มนะครับเพราะว่าฝนตกครับ ฝนตกแล้วนะครับฝนตกแล้ว ครับดูรอบๆก่อนนะครับดูรอบๆก่อน ครับแล้วก็ดูรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่ก็บ้านนะครับบ้านของแม่ลุงหว่างนะครับ บ้านของแม่ลุงหว่างบ้านเก่านะครับบ้านเก่า บ้านเก่า บ้านหลังเก่าๆตั้งแต่ลุงหว่างยัง เล็กเด็กน้อยอยู่โน่นครับ ครับแล้วก็ไปดูกันครับไปดูกัน เออเด็กๆก็ฝนตกก็มาขย่มเขย่ากันเออดิ้งดึงดิ้งดึงอยู่นะ <laughs> ดิ้งดึงดิ้งดึงอยู่นี่ครับเขย่าดิ้งดึงอยู่ อืม นี่ครับ ไม่ได้ไปไหนแล้วครับเด็กๆก็ไม่ได้ไปไหนครับ อ้าวคนโน้นเหนื่อยแล้วคนโน้นเหนื่อยแล้ว
พวกเราใส่ที่กระโปรงเหมือนกันด้วย
<laughs> อ้าว เหนื่อยแล้วน้องตองจะไม่เหนื่อยบ่
ยังค่ะ
เอ้ยเอ้ยระวังระวัง เอาลุกลุกลุกเร็ว
แล้วคุณตาพวกเราใส่ที่กระโปรงหมดเลยอ่ะ
เหนื่อยแล้วคนโน้นน้องน้องเหนื่อยแล้วนะ อ่าอันนี้ยัง น้องตองยังนั่นอยู่กับน้องน้องอะไรน้องเพชรบ่
น้องน้องเพชรค่ะ
อ่าน้องเพชรอ้าวสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ายืนตรงๆก่อน ยืนตรงๆก่อน ยืนตรงๆก่อนมามา มาสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ
หันหน้ามา สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีทุกคนเออ
ขอบคุณลูกเลยนะ เปิดจ่ายเรื่องจ่ายเรื่องจ่าย
ครับแล้วก็ฝนตกฟ้าร้องครับ
เรื่องจ่ายเรื่อง
ก็อยู่บริเวณบ้านลุงหว่างนี่แหละครับ เออ เออเด้งดึงเด้งดึงแล้วเอา เอาทุกวันแล้วครับ ดีนะที่ที่มันไม่หัก <laughs> ทนอยู่ครับทนอยู่ เด็กเขาก็มาเขย่าออกกำลังกายทุกวันนะครับ วันละสามเวลาสี่เวลาครับ ครับแล้วก็เด็กน้อยก็มีความสุขความสุขอยู่ น้องตองน้องเพชรน้องอะไรเนี่ยน้อง น้องอะไรคนนี้
น้องพิงกี้
น้องพิตตี้
เจอ
พิกพิกกี้ว่ะ
พิง
พิมพ์พิมพ์โอ้น้องพิมพ์กี้เนาะโอ้ น้องพิมพ์กี้มีความสุขแล้ว ครับนี่ก็มีแต่รถนะครับอืม รถจะ แต่ลุงวาง ยังไม่ได้ซ่อมอยู่
ตอนที่ตอนเหยียบ
นี่ก็ยางรั่วนะครับต้องถอดยาง จักรยาน นี่นี้ก็ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับซ่อมเสร็จแล้ว ซ่อมเสร็จแล้วนะครับจักรยานเด็กน้อยนะครับนี่ก็
ว่าเราลืมแต่งทำนะที่จริงเหรอที่ที่ตายอ่ะที่ตายต่อไปมันไม่
ครับมาดูรอบๆกันอีกก่อนนะครับ ฝนตกทุกวันวันนี้ลุงวาง ก็ทำธุระเสร็จแป๊บป๊าบหนึ่งนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ ว่าจะเอาพริกออกมาปลูกหน้าบ้านเลย ต้นผักขมนะก็ ไม่ได้ ไม่ได้เก็บมันก็เขียวเข้าเขียวเข้าแล้วครับต้นผักขม นู่นนะต้นผักขมครับเดี๋ยวลุงวางให้ดู นี่นะครับต้นผักขมนะนี่ แต่ลุงวางปลูกไว้ นั้นก็ตะไคร้นะครับ ต้นผักอีตู แมงลักนะครับต้นแมงลัก ผักอีตูแมงลักนะครับ แล้วต้นผักขมที่ลุงวางปลูกไว้ลุงวางปลูกไว้ รอบๆต้นเอ่อรอบๆริมรั้วแล้วนะครับนู่นครับ ต้นโน้นก็มีนะครับ ลุงวางปลูกไว้นะครับ แล้วอันนี้ก็ส้มผักเสี้ยนนะครับไม่ใช่ส้มผักเสี้ยนนะต้นต้น <laughs> นี่ลุงวางเอา เมล็ดมันไว้แล้วนะครับ นี่เมล็ดแก่ๆมันนะครับ นี่ครับเมล็ดแก่ๆมันนะครับนี่ นี่เอาไว้ไปหว่านนะครับหว่าน หว่านตรงไหนก็ได้ครับที่เราต้องการนะครับมันก็จะออกก็เป็นต้นแบบนี้นะครับ อืมครับมันก็จะเป็นต้นแบบนี้แหละ แล้วเราก็จะเอาไปหมักนะครับ ไปหมักเป็นส้มผักนะครับ เขาเรียกว่าส้มผักเสี้ยนนะครับ หอมๆนะครับ นี่ อร่อยนะครับ อร่อยเลย แต่ลุงหว่างเอาไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างไปหว่าน แล้วก็จะ จะหัดทำนะครับ จะหัดทำ เพราะว่าแม่ของลุงหว่างทำเป็นนะครับ ส้มผักนะครับ อันนี้ลุงหว่างก็พอดูก็ทำเป็นเหมือนกันครับ ถ้าเราเอาไปตากแห้งให้มันหมาดๆนะครับ แล้วเราหรือว่าไม่ตากก็ได้ครับ ทีนี้เราเอาไปแล้วก็ต้มน้ำหน่อยนะครับ ต้มน้ำให้สุกนะครับ ต้มน้ำให้สุกแล้วก็เอามาวางไว้ให้มันเย็นนะครับ แล้วก็เอาเก็บผักนี้มานะครับ แล้วก็เอามา เขาว่าเขาเรียกว่าเอามาคั้น เอามาคั้น คั้นกับข้าวเหนียวเรานะครับ กับข้าวเหนียวเรา เอามาหมักนะครับ
พ่อไปเล่นกันนะ
ก็สักสามวันก็ได้ได้กินนะครับ สักสามวันหรือสี่วัน ถ้าสี่วันมันอาจจะส้มเกินเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สามวันสี่วัน ครับในหอมนะครับ ลุงหว่างชอบเลยนะครับ ส้มผักเนี่ย เอาไปกินกับข้าวนู่น <laughs> เอาไปกินกับข้าวได้นะครับ แซ่บแซ่บครับ แซ่บแซ่บนัวนัวนะครับ ครับ แล้วก็เด็กน้อยก็ไปเล่นกันอีกแล้วนะครับ ตากฝน โอ้นะครับ เอาจักรยานมาซ่อมก็ซ่อมเสร็จก็เอาขี่เลย <laughs> อ่า อ่า เอาไปขี่ ครับก็ดูท้องฟ้าไปรอบๆก่อนนะครับ ดูรอบๆ ดูรอบๆกันก่อน ฝนตกครับวันนี้นะครับ ฝนตก ไม่ได้ออกไปไหนนะครับฝนตกฟ้าร้องนะครับ ลุงหว่างก็ทำงานบ้านนะครับ ทำงานอยู่ในบ้านนี่แหละครับ แล้วก็กองหินดินทรายของลุงหว่างนะครับ ว่าจะ เอ่อ เอามาเทพื้นนะครับ เทพื้นบ้านของลุงหว่างนี่แหละครับ นี่ นี่แหละ แต่น้องชายก็ยังไม่ว่างอยู่นะครับ มาเทแถวนี้แหละครับ เทพื้นบ้านนะครับ รอน้องชายอยู่ น้องชายก็ไปทำที่อื่นก่อน <laughs> เออ ทีนี้ก็ลุงหว่างก็รอรอรอนะครับ รอรอไปก่อน ครับอันนี้ก็รกเลยนะครับ รกแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ